สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดปีมะแมนะครับดวง15วันนะครับหลังจากที่ท่านก็มาชมคลิปนี้นะครับก็เป็นประดวงพลังดวงในช่วง15วันดังกล่าวนะครับก็เกี่ยวกับ การงานการเงินและก็เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็เป็นพลังดวงของทุกท่านจากปีมะแม่ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่เป็นชาวปีมะแม่นะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันในการที่จะจัดการกับการงานธุรกิจบริหาร การดำเนินชีวิตของท่านนะครับที่จะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ อะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าในช่วง15วันต่อจากนี้นะครับที่ท่านชมคลิปนี้แล้วพลังดวงของท่านจะเป็นในรูปแบบใดนะครับ ขอตั้งจิตอธิษฐานขอพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในจักรวาลนี้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้สิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงโปรดได้สื่อพลังดวง ผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้อ่านได้รู้แนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาวปีมะแม่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็น ตัวตนในช่วง 15 วันดังกล่าวต่อจากนี้ของผู้ที่เป็นชาวปีมะแม่ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เท่านั้น ก็ไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวตน9ถ้วยนะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะของความสำเร็จนะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีเงินทองทรัพย์สินมากมายจากความสำเร็จนะครับแล้วก็ทำให้อยู่กินอยู่ด้วยความสุขสบายด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับแต่ก็สิ่งต้องระมัดระวังนะครับก็ในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับที่อาจจะเรียกว่ามือเติบสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นในการที่จะเซฟเงิน ของท่านให้มีความปลอดภัยมีความมั่นคงนะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องจึงอาจจะต้องมีการควบคุมในเรื่องของการใช้จ่ายพอสมควรในช่วง วันดังกล่าวนี้นะครับสำหรับบางท่านโดยเฉพาะที่ชอบ ใช้จ่ายเงินมือเติบนะครับก็เรียกว่าใช้จ่ายแบบเพื่อรักษาศักดิ์ศรีรักษาหน้าตาของตัวเองไว้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีนั้น หลายๆท่านนะครับที่มักจะ จ่ายเงินแบบรักษาหน้าที่รักษาหน้ารักษาศักดิ์ศรีของตัวเองแต่ยอมเป็นหนี้อะไรมากมายนะครับในสังคมนี้ก็มีเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนี่เป็นจุดที่อันตรายนะครับในการที่บางทีก็ศักดิ์ศรีก็กินไม่ได้นะครับอย่างไรก็ให้คำนึงถึงความเหมาะสมนะครับและก็การใช้จ่ายแบบเสียความรู้สึกนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยสี่ถ้วยขึ้นมาให้ท่านพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับอะไรในช่วงนี้นะครับที่เกิดขึ้นมา เรียกว่าสภาวะของการไม่มองข้ามกับสิ่งเล็กสิ่งน้อยนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวนี้นะครับจากปีมะแม่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับแต่เกี่ยวกับการงานกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่อาจจะเข้ามาไม่สมดังหวังสมปรารถนาที่คิดที่คาดหวังเอาไว้นะครับถ้าสามารถคว้าโอกาสไว้ได้จับต้องไว้ได้นะครับก็ควรที่จะจับฉวยไว้ก่อนนะครับที่ว่าดีกว่าที่จะปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไม่เกิดผลประโยชน์อะไรมานะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของการสุ่มเสี่ยง ในการที่จะทำให้เสียเงินเสียทรัพย์สินกับการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีใครมายื่นอะไรที่เป็นดูโอกาสและดูสวยงาม และ ดูน่าที่จะจับต้องนะครับแต่ต้องระมัดระวังที่บางทีนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้นนะครับที่อาจจะมีเข้ามา ด้วยต้องระมัดระวังนะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับท่านจะถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามานะครับให้ท่านตัดสินใจโดยเฉพาะคนที่ว่างงานอยู่นะครับ ที่มีโอกาสถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆที่จะทำให้ท่านนั้นได้สร้างรายได้ต่อไปนะครับแต่อาจจะเข้ามาแบบ แรกๆอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดที่หวังที่ปรารถนานะครับแต่ก็ควรที่จะจับต้อง คว้าโอกาสนั้นไว้ก่อนนะครับซึ่งจุด เสียหายก็คือ หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นเจ้าปีใดก็ตามนะครับที่บางทีถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้นะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราตั้งคิดเอาไว้จึงอาจจะบ่ายเบี่ยงแล้วก็ปฏิเสธออกไปนะครับก็ทำให้เสียโอกาสและรอที่จะให้สมหวังอย่างที่เราหวังนั้นกับการเริ่มต้นที่ให้ตรงเป้าหมายตรงตามใจนั้นบางทีก็กว่าจะเข้ามานะครับหรืออาจจะมองไม่เห็นแนวทางที่จะเข้ามาก็ทำให้เราพลาดโอกาสและก็เสียเวลาไปเป็นเวลายาวนานเต็มที่จะก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์นั้นอย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ตามนะครับก็ค่อยพัฒนาค่อยๆสร้างความเติบโตก็จะทำให้เรากอบโกยเติมก็มาเรื่อยๆกับความสำเร็จที่จะขยายตัวเติบโตนะครับก็เรียกว่าค่อยๆใช้เวลาพัฒนาในที่สุดก็จะเป็นเป้าหมายแห่งความสำเร็จสมหวัง สมปรารถนาที่จะทำให้เรากอบโกยผลประโยชน์เข้ามามากมายนะครับ สังคมนั้นอาจจะไม่ได้เติมเต็มกับผลประโยชน์ในทันทีทันใดนะครับอาจจะต้องทำให้เรานั้นต้องใช้ความพยายามนะครับในการที่ลงทุนลงแรงและก็รอคอยรอจังหวะรอระยะเวลานะครับก็สอดคล้องกับไพ่สี่ถ้วยที่ขึ้นมานะครับกับการที่อย่างกล่าวมานะครับกับการที่ถูกยืดโอกาสมาดีๆ โดยที่ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังก็ค่อยอาศัยระยะเวลารอคอยนะครับแล้วก็ทุ่มเท อย่างไรก็ตามสังคมนั้นก็จะเปิดโอกาสให้ท่านได้กอบโกยผลประโยชน์เข้ามาอย่างมากมายนะครับเพียงแต่ต้องอาศัยระยะเวลาในการรอคอยในการที่จะทุ่มเทนะครับแล้วก็จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่อง กับความสำเร็จที่จะเติบโตเมื่อถึงเวลาเหมาะสมที่จะเข้ามานะครับ ก็ The Devil นะครับ ความ ทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับก็จะทำให้ท่านเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะเริ่มต้นก็มาไม่มากมายก็ตามแต่การทุ่มเทนะครับยอมเสียสละเวลาในการพัฒนา ด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้ในสถานการณ์ต่างๆนะครับก็จะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสว่างสว่างธุรกิจสีเทาๆอะไรก็ตามนะครับก็ทำให้ท่านนั้น สู่ความสำเร็จที่จะกอบโกยผลประโยชน์สู่เส้นทางของความอุดมสมบูรณ์ใน อนาคตที่จะมีเข้ามาเติมเต็มนะครับ Judgment นะครับได้รับประกาศดีๆเข้ามาให้ท่านมีตื่นรู้ตื่นตัวนะครับในการที่จะพลิกชีวิตชีวาถ้าก่อนหน้านี้การงานธุรกิจของท่านมีความซบเซาบ้างนะครับหรือลูกน้องบริวารมีการ ไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นนะครับปล่อยปละละเลยบ้างอะไรบ้างทำงานแบบเช้าชามเย็นชามหรือหลบแอบแอบซ่อนซ่อนอะไรบางเวลาที่บางทีหัวหน้าไม่อยู่อะไรต่างๆนะครับที่ไม่ค่อยใส่ใจสักเท่าไหร่ก็จะมาตื่นตัวตื่นรู้มากยิ่งขึ้นนะครับหรืออาจจะได้รับ การตำหนิจากเจ้านายถ้าท่านเป็นลูกน้องก็มีโอกาสนะครับที่บางทีถ้าหากว่าใครที่ก่อนหน้านี้ท่านปล่อยปละละเลยบ้างไม่ค่อยใส่ใจบ้าง ที่อาจจะเกิดจากความรู้สึกอะไรบ้างก็ตามที่เต็มเม็ดมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในการที่จะรับผิดชอบหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะครับท่านอาจจะถูก อะไรเข้ามาประกาศนะครับในการที่จะสะกิดท่านให้ตื่นรู้ตื่นตัวให้มีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงนี้ก็จะมีความคึกคักนะครับหรือการร่วมแรงร่วมใจของลูกน้องบริวารก่อนหน้านี้นะครับใครที่เป็นหัวหน้านายจ้างนะครับก็จะได้รับพลังสนับสนุนจากลูกน้องหรือถ้าท่านที่ไม่ค่อย ตื่นตัวในเรื่องของการบริหารจัดการอะไรต่างๆท่านก็จะมาเพิ่มนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับทั้ง The Devil แล้วก็ Judgment ที่จะทำให้ท่านนั้นมีความคลั่งไคล้นะครับกับในสถานการณ์ของการดูแลงานในการบริหารธุรกิจต่างๆนะครับที่ให้มีความคึกคักมากกว่าเดิมที่จะพลิกฟื้นสภาวะอะไรที่เคย drop เคยด้อยลงไปนะครับกลับมาเติมเต็มแล้วก็การเจรจาการทำงานกันเป็นทีมเวิร์กนะครับก็ช่วงนี้ก็มีความ มั่นคงในทิศทางที่ดีถ้าว่าก่อนหน้านี้การทำงานทำให้เสียความรู้สึกกับว่างระหว่างร่วมงานกับผู้อื่นอะไรต่างๆนะครับสภาวะนั้นก็จะกลับมาสู่การเจรจาเข้าใจกันในทิศทางที่ดีจะมาเป็นทีมเวิร์กที่จะมีความ มั่นคงแข็งแรงต่อไปในทางที่จะมองเป้าหมายแห่งความสำเร็จนะครับสัญญาณของความพึงพอใจนะครับราชินีถือถ้วยในความสำเร็จที่จะเข้ามานะครับทำให้ท่านพึงพอใจได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ระยะ เวลาการรอคอยเท่านั้นเองนะครับอาจจะ ทำให้ท่านนั้น ทุ่มเทใส่ใจและก็สิ่งต่างๆก็จะเกิดขึ้นความสำเร็จเข้ามาให้ท่านพึงพอใจในทางที่ดีนะครับแล้วก็สร้างความ อุดมสมบูรณ์ EM Place นะครับไพ่ใหญ่ด้วยนะครับบ่งบอกถึงความสำเร็จที่จะมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับที่ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นจากการทุ่มเทการใส่ใจการคลั่งไคล้นะครับการตื่นรู้ตื่นตัวอยู่เสมอสร้างสถานการณ์ของความคึกคักนะครับทำงานด้วยความกุลีกุจอนะครับไม่ปล่อยปละละเลยให้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้เกิดความสำเร็จและก็ก่อโกยผลประโยชน์นะครับเงินผลประโยชน์จากแดนไกลนะครับบางท่านไปมีความสำเร็จในธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วยนะครับที่จะมีความมั่นคงรุ่งเรืองที่จะทำให้ท่านได้รับผลตอบแทนเข้ามานะครับอาจจะต่างประเทศได้ด้วยนะครับแล้วก็ราชาถือถ้วยในเรือนที่จะมีความเติบโตรุ่งเรืองในเรือนของสุภะนะครับที่เติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมก็ได้รับการลังของการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีนะครับที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูมาเป็นที่ปรึกษานะครับให้คำแนะนำตีโจทย์แตกนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นบางทีหากว่าท่านไม่สามารถที่จะ แก้ไขคลี่คลายได้นะครับก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้รอบรู้นะครับก็มาเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำนะครับที่จะส่งเสริมให้ท่านสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องมั่นคงและก็เติบโตนะครับท่านทุ่มเทเจ็ดไม้เท้านะครับไม่หวั่นไหวนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้ก็ยังต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่เช่นกันนะครับ ในตลอดสัปดาห์7วันนะครับที่ท่านไม่ได้ย่อท้อไม่ได้พักผ่อนนะครับตั้งเดวิลก็บุกมาบางทีก็ยอมเสียสละเวลาส่วนตัวด้วยนะครับในการที่จะบริหารจัดการบางทีอาจจะมีของการแข่งขันนะครับแข่งขันกับตัวเองแข่งขันกับในเชิงตลาดนะครับแล้วก็บางทีอาจจะมีเครื่องชิงโครงการอะไรสำคัญสำคัญที่อาจจะมีเข้ามาที่จะเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยก็บ่งบอกนะครับในสิ่งที่จะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านมีโชคมีลาภแห่งความรุ่งเรืองในความสำเร็จอาจจะเป็นโครงการที่มีการว่างานประมูลอะไรกันนะครับมีการช่วงชิงที่จะได้คว้าโอกาสของการเริ่มต้นโครงการสำคัญสำคัญนั้นที่มีผลมากมายนะครับที่ทำให้ท่านต้องไฟพอสมควรนะครับอาไม้เท้านะครับที่จะบ่งบอกถึง กับการที่จะไปเริ่มต้นไปสู่โอกาสของการได้รับโครงการอะไรใหม่ๆการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับหรือคนที่ว่างงานอยู่ก็ตามนะครับก็มีโอกาสที่ท่านต้องทุ่มเทพอสมควรนะครับในการที่จะแข่งขันในเอาชนะกับผู้อื่นที่บางทีก็ไปสมัครงานในสถานที่ต่างๆนั้นมีผู้เข้ามาสมัครมากมายนะครับจึงอาจจะมีช่วงของการ ช่วงชิง ด้วยความพยายามนะครับจึงอาจจะเป็นภาระหนักพอสมควรให้กับจ่าปีมะแม่นะครับในการที่จะสร้างโอกาสของความสำเร็จเข้ามาคว้าโอกาสชัยชนะนะครับท่านก็สามารถได้รับชัยชนะได้ในทางที่ดีนะครับมันจะมีการต่อสู้เหนื่อยพอสมควรนะครับแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆของการเริ่มต้นไปสู่ของความแข็งแรงแข็งแกร่งความเป็นสตรงนะครับที่จะเกิดความสำเร็จแล้วก็แข็งแรงมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับ ความเติบโต นะครับใครที่มีธุรกิจอยู่แล้วทำงานอยู่แล้วนะครับก็ได้รับเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องความเติบโตสร้างระดับการเงินเดือนอะไรต่างๆนะครับหรือในเรื่องธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับที่ก่อนหน้านี้มีการซบเซาไปบ้างนะครับมีการนิ่งตัวอะไรต่างๆนะครับก็จะกลับมาฟื้นตื่นตัวนะครับความคึกคักได้รับการสนับสนุนนะครับลูกน้องบริวารอะไรต่างๆก็มามีความกระตือรือร้นทำงานด้วยความกระปรี้กระเปร่าด้วยการทุ่มเทบางท่านก็มีการสละนะครับเสียเวลาส่วนตัวบ้างอะไรบ้างนะครับก็เข้ามาเติมเต็มและก็ความสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นอะไรที่มีการลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับก็ที่รอด้วยความหวังด้วยความ ตั้งความหวังเอาไว้นะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มกับความสำเร็จเป็นที่พึงพอใจได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับก็ส่งผลให้การเงินนั้นเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับเงินในต่างถิ่นแดนไกลนะครับจากความสำเร็จของท่านกวักเรียกเข้ามานะครับทางอากาศนะครับหรือการเป็นการเสนอขายอะไรต่างๆเป็นนายหน้าอะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับผลตอบแทนเงิน ในตำแหน่งต่างๆธุรกิจส่วนตัวธุรกิจสีเทาๆสว่างๆก็ตามนะครับที่ได้รับโอกาสของความคึกคักความสำเร็จธุรกิจที่ทำอยู่กับบ้านก็ตามนะครับในเรื่องของที่พักที่อยู่ที่อาศัยอพาร์ตเมนต์คอนโดอะไรต่างๆที่พักตากอากาศอะไรต่างๆนะครับก็ได้รับ โอกาสดีๆในความสำเร็จที่ได้รับทางการเงินผลกำไรผลประโยชน์เข้ามานะครับทำให้ท่านนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ผลทางด้านเกษตรกรรมก็ตามนะครับที่มีผลผลิตออกมาอย่างมีคุณภาพประสิทธิภาพนะครับก็มีความ เติบโตในการสร้างรายได้รายรับเข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ท่านนั้นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นผู้ที่ไม่ขาดแคลนในเงินทองทรัพย์สินนะครับแม้นจะ ไม่ได้ ร่ำรวยมากมายเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีก็ตามนะครับแต่ท่านก็เป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่นคงทางการเงินนะครับบางท่านก็เกี่ยวกับอะไรที่ยังตกค้างยังไม่ได้รับชำระนะครับก็จะเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ได้ด้วยนะครับหรือบางทีเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนะครับที่อาจจะเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับในเรื่องของการถูกจัดสรรแบ่งออกมาแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่พึงพอใจสำหรับท่านก็ได้นะครับเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินที่อาจจะถูกจัดสรรแบ่งเข้ามานะครับซึ่งอาจจะได้ไม่ ตามดังที่หวังนะครับหรืออาจจะได้มาก็อาจจะมีการต่อสู้ช่วงชิงกันพอสมควรนะครับอาจจะมีหลายๆคนนะครับที่มีส่วนร่วมในการที่จะได้รับมรดกทรัพย์สินนั้นนะครับอาจจะมีการช่วงชิง กันกับสถานการณ์ต่างๆในการที่จะได้มาซึ่งมรดกทรัพย์สินนั้นนะครับ ส่วนบางคนก็รายได้รายรับเส้นทางใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มนะครับจากโครงการใหญ่ๆสำคัญที่กล่าวมาแล้วนะครับที่ท่านช่วงชิงคว้าโอกาสเข้ามาได้เงินผลประโยชน์ตอบแทนมากมายนะครับที่เข้ามาหรือบางท่านนะครับในเรื่องของการเสี่ยงดวงในช่วงวัน15 วันดังกล่าวนี้นะครับจากปีมะแม่นะครับมีโอกาสในการที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาได้ด้วยที่จะเข้ามาสร้างความอุดมสมบูรณ์ต่างการเงินทรัพย์สินให้กับท่านนะครับหรือ เกี่ยวกับการได้รับ กับการมอบมาซึ่งด้วยพลังแห่งความพึงพอใจพลังแห่งความเป็นเสน่ห์นะครับถูกชะตาถูกโฉลกของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับที่อาจจะยื่นมือเข้ามาสนับสนุนต่างการเงินเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือได้รับมอบที่ดินบ้านหรือรถก็ได้สำหรับบางท่านนะครับที่ถูกพลังแรงดึงดูดจากการที่ท่านนั้นสามารถสร้างให้ผู้อื่นพึงพอใจด้วยเสน่ห์นะครับและก็ด้วยความเป็นถูกชะตาอะไรก็ตามนะครับที่บางทีได้รับเมตตาโอป้อมารีจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใจดีนะครับก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนทางการเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆบ้านที่ดินหรือรถก็ได้หรือจะเป็นสิ่งของที่มีมูลค่ามากมายนะครับที่เป็น ของขวัญของกำนันเข้ามาเติมเต็มนะครับก็เป็นโอกาสดีๆต่างการเงินต่างทรัพย์สิน นะครับมรดกทรัพย์สินอะไรก็เข้ามาเติมเต็มทำให้ท่านนั้นมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องต่อไปในทิศทางที่ ดีนะครับมีใช้มีจ่ายด้วยความอิ่มเอมเปรมปรีนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายมือเติบเท่านั้นเองนะครับที่บ่งบอกมาจากตั้งแต่ตอนแรกที่เปิดไปแรกขึ้นมานะครับ จันจึงจะต้องสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันนะครับ7ไม้เท้านะครับเพื่อที่จะรักษาการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยอยู่เสมอให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับถ้าไม่ระมัดระวังนะครับท่านอาจจะทำให้ท่านนั้นสะดุดทางการเงินได้เช่นกันแม้จะมีความอุดมสมบูรณ์ก็ตามนะครับกับการที่ท่านนั้นบางทีทุ่มเทด้วยการรักศักดิ์ศรี จนมากเกินไปนะครับแล้วก็ใช้จ่ายมือเติบเพราะฉะนั้นจึงวางระบบระเบียบทางการเงินของท่านให้เป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่เสมอนะครับอ้าไม้เท้าเพราะบางทีนั้นท่านอาจจะต้องเจอกับสภาวะของการต่อสู้ทางการเงินได้ถ้าไม่รัดกุมไม่สร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันให้มีความปลอดภัยแม้จะเงินเข้ามามากมายก็ตามนะครับแต่ถ้าท่านใช้จ่ายแบบมือเติบนั้นก็ทำให้เสียความรู้สึกได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ทำให้สะดุดการเงินได้และบางทีนั้นการสะดุดการเงินก็จะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นก็ยากด้วยนะครับและก็ต้องระมัดระวังในสถานการณ์ของการที่จะทำอะไรก็ตามที่ถ้าท่านไปหวังในการที่จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนมากมายแล้วลืมพิจารณาในความปลอดภัยก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นพลาดโอกาสหรือทำให้สูญเสียเงินทองทรัพย์สินได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องจะดำเนินการอะไรต่างการเงินนะครับทำธุรกรรมใดๆต่างการเงินในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็มีความใส่ใจเป็นพิเศษนะครับพิจารณาอย่างรอบคอบอย่างมีคุณค่าหรือทางที่ดีก็ปรึกษากับผู้ที่ไว้วางใจได้นะครับไม่ว่าจะทำการอะไรที่เกี่ยวกับธุรกรรมต่างการเงินนะครับในแนวคิดจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รอบรู้ก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยในทางการเงินนะครับและก็ให้ตื่นรู้ตื่นตัวอยู่เสมอทุกขณะว่าเรากำลังทำอะไรเกี่ยวกับการเงินอยู่นะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ของชาวปีมะแม่นั้นคนที่โสดนะครับก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับน่าจะอยู่กับความพึงพอใจกับมีเงินมีทองมีทรัพย์สินใช้จ่ายนะครับกินอิ่มนอนหลับสุขสบายแม้จะอยู่ลำพังก็ตามนะครับก็อยู่แบบสุขอิ่มเอมเปรมปรีนะครับก็ไม่มีสถานการณ์ของการโอยหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ แต่ถ้าใครมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาเสนอในช่วงนี้ในขณะที่ท่านนั้นกำลังพึงพอใจกับความเป็นโสดนะครับก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเอาไว้ก่อนก็จะเป็นการดีนะครับแต่ว่ายังไม่ปรารถนาในเรื่องของการที่จะมีความรักนะครับที่อยู่แบบโสดๆก็สุขสบายดีเพราะบางทีนั้นก็จะทำให้ท่านนั้นสุ่มเสี่ยงในการที่เจอรักที่ทำให้ท่านเสียความรู้สึกได้เช่นกันเพราะฉะนั้นควรพิจารณาอย่างรอบคอบด้วยความ ไตร่ตรองนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะมีรักที่เข้ามาทำให้ท่านเสียความรู้สึกได้เช่นกันรักที่เป็นตัวเลือกนะครับที่ก็มีเจ้าของอยู่แล้วหรือมีหวังผลประโยชน์อะไรเข้ามาแอบแฝงอยู่เบื้องหลังก็ได้อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับก่อนที่จะ คิดมีรักนะครับแต่ว่าอยู่แบบโสดๆก็อยู่แบบโสดๆไปก่อนก็จะดีเพื่อความปลอดภัยนะครับส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาช่วงเวลา15วันดังกล่าวนี้นะครับความรักที่อาจจะถูกกำหนดด้วยโชคชะตาวาสนาจากคู่รักอดีตชาตินะครับที่ถูกกำหนดให้เข้ามาพบมาเจอในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับแล้วก็เริ่มต้นที่จะพัฒนาเติบโตต่อไปที่จะไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะสร้างความพึงพอใจ ให้เกิดขึ้นนะครับบางทีก็อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้น นะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นคบกันก็ตามหรือที่ใช้ชีวิตคู่นะครับมีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับคุยกันถึงความมั่นคงอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอนะครับเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นแม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามาทำให้เสียความรู้สึกบ้างเป็นพ่อแง่แม่งอนกันบ้างที่จะส่อแววให้ไปเสือหากเกิดความเสียหายในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่ก็รู้จักในการที่จะพิจารณานะครับมีการตื่นตัวตื่นรู้อยู่เสมอในการที่แก้ไขปัญหาในความรักความสัมพันธ์นั้นให้ออกจากสภาวะของความรู้เสียความรู้สึกนะครับแล้วก็ทุ่มเทด้วยความเสน่ห์คลั่งไคล้เข้าหากันนะครับคุยกัน อย่างเข้าใจสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นเติมเต็มอะไรที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆที่สร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเข้ามานะครับก็ทำให้ พลังความรักได้รับการเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรซึ่งกันและกันที่จะเปี่ยมไปด้วยความสุขอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็ถูกแก้ไขออกไปนะครับแล้วก็ดูแลให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับระยะยาวตลอดไปเป็นแต่ที่รักซึ่งกันและกันในทิศทางที่พึงพอใจบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์เข้ามาในช่วงนี้นะครับในการที่จะมีทายาทเข้ามาเสริมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับบางคู่นะครับนี่ก็คือโดยภาพ รวมๆนะครับในช่วง15 วันหลังจากที่ท่านชมคลิปนี้นะครับของผู้ที่จะ เกิดจากปีผู้ที่เกิดในปีมะแม่นะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับก็ขอให้ชาวปีมะแม่ทุกท่านนะครับมีความสำเร็จมั่นคงรุ่งเรืองนะครับในการดำเนินชีวิตการงานธุรกิจของท่านที่สร้างความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขมั่นคงตลอดกาลให้มีรักที่อบอุ่นมีครอบครัวที่มั่นคงตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ